สวัสดีนะครับทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์ดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดจังหวัดที่เกิดเวลาเกิด คำพยากรณ์ดูดวงชะตาต่างๆเป็นแบบโดยรวมมหาภาคเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์นะครับช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยนะครับอย่าง Delivery ช่องทางการติดต่อสื่อสารคำพยากรณ์ต่างๆของอาจารย์ก็ดูตามข้อมูลบนหน้าจอได้เลยนะครับบริการด้านอื่นๆท่านใดสนใจดูดวงชะตาแบบบุคคลนะครับก็ติดต่ออาจารย์ได้หรือดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านฤกษ์แต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับศาสตร์คำพยากรณ์อื่นๆอีกมากมายก็สามารถติดต่อได้นะครับ
1 2ขึ้นมา สวัสดีนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคม 2563 นะชาวราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม นะครับ การโคจรของดวงดาวในเดือนกรกฎาคมนี้ นะครับ ก็มารู้กันก่อนว่ามีดาวอะไรย้ายบ้าง ก็จะมีดาวพุธนะครับ เดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วเนี่ยตำแหน่งก็เป็นเกษตรในวันที่ 4 กรกฎาคม 2563 เวลา 6:02 น.นะครับ ดาวเสาร์พักองศานะครับ เข้าสู่ราศีธนูเนี่ยในวันที่ 12 กรกฎาคม 63 เวลา 22:07 น.ดาวอาทิตย์ย้ายเป็นมหาจักร 16 กรกฎาคม 63 เวลา 20:15 น.นะครับ ดาวเสาร์พักองศานะ 17 กรกฎาคม 63 เวลา 18:54 น.ดาวพุธเดินหน้าเสิร์ชนะครับ ครั้งที่ 2 ในเดือนนี้ นะก็คือวันที่ 27 กรกฎาคม 2563 เวลา 13:23 น.นะครับเดี๋ยวก็มีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะ ชาวราศีเมษดาวอังคารเนี่ยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวนะครับตนุของชาวราศีเมษเนี่ยสถิตอยู่ในภพวินาศ นะครับการประกอบกิจการใดๆของเจ้าชะตาควรกระทำแบบ เงียบๆนะค่อยเป็นค่อยไปหรือควรกระทำอยู่เบื้องหลัง นะครับจะดีที่สุด อันเนี้ยสำคัญในดวงชะตาของคุณ นะครับคุณทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะให้อยู่เบื้องหลังนะครับ ในช่วงระยะเวลานี้คุณไม่ควรที่จะมีเรื่อง หรือมีปัญหาอะไรกับใคร เพราะไม่เป็นผลดี นะครับในดวงชะตาเนี่ยนะ พยายามถ้ามีปัญหาในเรื่องข้อพิพาทต่างๆให้คุณหยุดไว้ก่อนเลยอย่าพึ่ง นะครับเป็นช่วงจุดจังหวะที่ยังไม่ค่อยที่จะดีนัก นะมันก็จะเกิด แต่ความเสียหายในดวงชะตาของคุณ นะครับ ดาวอังคารเนี่ยซึ่งเป็นดาวเจริญภพมรณะด้วยเนี่ยนะมาอยู่ในภพวินาศ ส่งผลนะครับเจ้าชะตาเนี่ยสุขภาพ นะ แข็งแรงนะครับหรือไม่ค่อยที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ในดวงชะตานะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลใดๆ แต่คุณเจ็บป่วยไม่สบายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถ ที่จะรักษาหายได้ นะครับดาวอังคารซึ่งอยู่ในเรือนของพฤหัสบดีเนี่ย นะซึ่งเป็นคู่สมพล นะครับคุณต้องใช้ความคิดให้มาก เป็นการดีนะระมัดระวังรู้จักปรับตัวไว้ดีที่สุด นะครับต่อมาดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาว เจ้าเรือนภพสหัชชะ นะครับสถิตอยู่ในภพสหัชชะเนี่ยตำแหน่งเป็นเกษตร นะแล้วก็เป็นพินทุบาทดาว1 3 4อยู่ในภพ สหัชชะนะครับเป็น3แก่ลัคนาเนี่ยเป็นพินทุบาทหมด นะ ในดวงชะตานะครับเพื่อนสังคมที่เจ้าชะตาเกี่ยวพันอยู่นั้นเป็นสังคมที่มีฐานะ นะ แม้จะมีอุปสรรคหรือปัญหาบ้างก็ตาม นะครับในดวงชะตาของคุณ และดาวพุธก็เป็นดาวเจริญภพอาลีอาลีเนี่ยมาอยู่ในภพสัจชะ นะครับ ก็เป็นเกษตรเป็นปิตุบาทมีปัญหาในสังคมหรือผู้คนรอบข้างนะครับเพื่อนร่วมงาน นะในดวงชะตาเนี่ยสาเหตุมาจากคำพูดต้องระมัดระวังนิดนึง นะแต่ถ้าเจ้าชะตาแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้แล้วก็จะส่งผลให้สังคมหรือกลุ่มคนนั้น นะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีและส่งผลถึงดวงชะตาของคุณด้วย นะครับ ต่อมาดาวเสาร์พักองศา ดาวเสาร์พักองศาเนี่ยนะ ในวันที่ 12 กรกฎาคม 63 นะครับ อันนี้ขอบอกไว้เลยนะ ทั้ง 12 ราศีนะครับ คือมันของจริงนะครับ ไอ้สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะ มันเป็นของไม่จริง นะเขาเรียกว่าเผาหลอก แต่ช่วงนี้เผาจริงแน่นอน นะครับ คุณจะต้องระมัดระวังนะ อาจารย์ได้อธิบาย ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวคุณค่อยไปฟังกันแป๊บหนึ่งนะ ดาวเสาร์พักเนี่ยเป็นดาวเจริญภพมรณะเนี่ย เสาร์เป็นดาวเจริญภพกัมมะ นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยมาสถิตอยู่ในภพสุภะ งานที่เจ้าชะตาทำ นะครับอยู่เนี่ย เป็นที่ยอมรับนะหรือมีเครดิตความน่าเชื่อถือในหมู่สังคมทั่วไป การงานก็จะประสบผลความสำเร็จ เจ้าชะตามีความรู้สึก นะครับ เมื่อได้ทำงานแล้วก็จะเกิดความสุขที่ดี นะอย่างมาก เพราะว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่รักในการทำงานมากที่สุด ในดวงชะตาของคุณ นะครับ ต่อมาดาวพระอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายตำแหน่งเป็นมหาจักรในวันที่ 16 กรกฎาคม 63 นะอาทิตย์นั้นเนี่ยเป็นดาวเจริญภพปุตตะ มาอยู่ในภพพันธุ นะครับ ส่งผลให้เจ้าชะตานะจะมีสมาชิกใหม่ในครอบครัว หรือมีสิ่งใหม่ๆในครอบครัว ซึ่งก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยไปบ้าง แต่ก็จะมีความอบอุ่นดีในครอบครัว นะครับ บุตรบริวารในช่วงนี้จะอยู่ติดกับบ้าน นะครับ และมีส่วนช่วยส่งเสริมทรัพย์สิน นะครับ ที่ดินเนี่ยนะให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น นะก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตา นะครับ ต่อมาดาวพระพฤหัสบดีพักองศา ดาวพฤหัสบดีพักเนี่ยก็จะทำให้ดาวนั้นด้อยลงไป ศีลธรรมก็จะด้อยลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องยึดมั่นในศีลธรรมนะครับทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายดีที่สุด นะในดวงชะตา ดาวเสาร์พักใน 17 กรกฎาคม 63 นะครับ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในภพสู่พระ นะซึ่งเป็นภพ เป็นเกษตรด้วย ดีอยู่ในเรือนนะครับ จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีเครดิตความน่าเชื่อถือในสังคม นะครับ ส่งผลให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี และคุณจะมีความสุขในครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมาย นะครับ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนก็เป็นเกษตรดีอยู่แล้ว นะ และดาวพฤหัสบดีก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศโดยเช่นกัน นะครับ มาอยู่ในภพสู่พระเนี่ยคือความเสียหายนะครับ เป็นเกษตรส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยความเสียหายต่างๆเมื่อแก้ไข นะครับ ปัญหาสำเร็จไปแล้วก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่ยอมรับในสังคมทั่วไป นะครับ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องเมาส์แตก คือวินาศสุภะเนี่ย คือความเสียหายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะทำให้คุณเกิดชื่อเสียง นะครับหรือปัญหาถ้าคุณแก้ไขปัญหาได้คุณก็จะเกิดชื่อเสียงที่ดี ในดวงชะตาของคุณหรือบางคนนะครับชื่อเสียงเนี่ยอาจจะเสีย <laughs> มันก็อื้อฉาว นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะ ในดวงชะตาคุณก็ไประมัดระวังตัวคุณเอง นะครับดวงใครดวงของมันนะขึ้นอยู่กับการกระทำของมนุษย์ดีที่สุด ต่อมานะดาวพุธ นะครับซึ่งเป็นดาว เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วนะครับศาสตร์ช้ามาอยู่ในภพพันธุเนี่ยนะเจ้าชะตาจะอยู่ในสังคมที่มั่นคงนะครับ หรือเพื่อนของเจ้าชะตามีเกณฑ์การคบค้าสมาคมอยู่ด้วยนะครับเป็นคนที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีความสนิทสนมระหว่างเจ้าชะตากับเพื่อน เพื่อนใหม่นะจะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น นะครับในรูปแบบญาติสนิทหรืออาจจะ เห็นเพื่อนใหม่นะครับดีกว่าญาติเสียด้วยซ้ำ เว้นแต่ว่านะดาวพุธของคุณเนี่ยเสีย นะครับ <laughs> เพราะว่าอาจจะเกิดความวิบัติมาสู่เจ้าชะตาได้ นะครับในวงศาคณาญาติก็จะเกิดความปั่นป่วนด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับดาวพุธของคุณดีหรือเปล่า อันนี้ก็ต้อง เป็นดวงชะตาของบุคคลนะ ต่อมาดาวพุธนะครับก็เป็นอริพันธุอีกเจ้าชะตามักสร้างปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัว หรือเจ้าชะตาจะไม่ค่อยที่จะลงรอยกับ ญาติพี่น้องเท่าใดนัก นะครับและให้ระมัดระวังอุปสรรคปัญหาหรือศัตรูที่จะวิ่งเข้ามาที่บ้าน นะครับหรือครอบครัวญาติพี่น้องเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องยุ่งๆในครอบครัว ด้วยเช่นกัน นะครับเพราะว่าอริเนี่ยมาที่บ้านเนี่ยให้คุณระมัดระวังไว้นิดนึง นะของชาวลัคนาราศี เมษนะครับ ต่อมาเนี่ยพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญพระจันทร์จะเพ็ญอยู่ที่ราศีธนูในภพสุภะ ในวันที่ 5 กรกฎาคม 2563 นะครับเวลา 11:27 น.ส่งผลที่ดีนะจันทร์เพ็ญยังไงก็ดีนะครับ จะมีโชคลาภและความสำเร็จ เจ้าชะตาเนี่ยนะ จะมีบ้านที่อยู่อาศัยดูสวยงามนะครับแต่ถือว่าดีและพระจันทร์ดับ อยู่ที่ราศีกรกฎในภพพันธุ นะให้ระมัดระวังการดับของผู้หญิง นะต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับ วันที่ 20 กรกฎาคม 2563 นะ 23:58 น.พระจันทร์ดับเนี่ยส่งผลนะครับในทิศทางที่ไม่ดี นะในดวงชะตาเนี่ยคุณจำไว้เลยนะครับตามตำราโบราณเนี่ย จันทร์ดับยังไงก็ไม่ดี นะครับให้คุณระมัดระวังปัญหาอุปสรรคนะหรือมีเรื่องเสียทรัพย์สิน มีปัญหาด้านสุขภาพ นะครับหรือคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะเป็นสำคัญ นะครับ ต่อมาที่สำคัญเลยนะครับก็คือเลขนำโชคเลขโชคลาภประจำเดือนกรกฎาคม 2563 ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ในเดือนนี้คุณก็จะมีเลขอยู่2เลขนะครับ คุณก็จะมี 84 และ 42 นะครับแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนเนี่ยโชคดีและมีความสุข ขอให้คุณมีโชคถูกลอตเตอรี่ นะครับ นะหรือไม่นะถ้าคุณหลับตาซื้อก็ขอให้คุณถูก ขอให้คุณมีโชคมีลาภ นะครับ ต่อมานะมาดูดวงชะตาดวงดาวที่สำคัญนะครับ ดาวใหญ่เนี่ยในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ การโคจรของดวงดาวใหญ่ในเดือนกรกฎาคมนี้ นะครับ การร่วมกันของดาวทั้งสองดวงนี้ก็คือดาวพระพฤหัสบดีกับดาวเสาร์ ถ้าได้ร่วมกันในราศีใดแล้วจะทำให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายต่อโลก ต่อดวงชะตาคนทั้ง 12 ราศีในด้านต่างๆนะครับ อันเนื่องมาจากต่างคนต่างเป็นประธาน นะครับพระเคราะห์ ซึ่งดาวพฤหัสบดีก็เป็นประธานสุภเคราะห์ดาวเสาร์เป็นบาปเคราะห์ นะในทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะเนี่ยการโคจรดุจคันไถ เรียกว่าการโคจรอติวังคคติ นะครับ คือการโคจรไปแล้วย้อนกลับ จากราศีและเดินข้ามราศีมานะครับ แล้วก็เดินไปเนี่ยอันเนี้ย ต้องระมัดระวังให้มากอันตรายนะครับ เพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยเดินตามกันมา2ดวงเลย นะครับ ที่จริงดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะอยู่ในราศีธนู1ปี นะครับ ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 ถึงจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกร นะครับ ตำแหน่งเป็นนิจจังพังคะ นะ แต่ว่า นะครับ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเดินมนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคม 63 ถึง 17 กรกฎาคม 2563 นะครับ และก็จะเดิน เป็นปกติก็คือในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 ส่วนดาวเสาร์เดินมนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม 63 ถึง 12 กรกฎาคม 63 นะ แล้วก็จะเดินเป็นปกติก็คือ ว่าวันที่ 5 ธันวาคม 2563 นะครับ พอดาวเสาร์พักองศาเนี่ยกลับมานะวันที่ 12 กรกฎาคม 63 และดาวเสาร์ก็พัก 17 กรกฎาคม นะครับ ตามมากุมติดๆเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิด เหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม นะครับ อย่างเช่น นะ สมมุติถ้าเป็นโจรนะครับ โจรก็อาจจะหนี นะ พระก็ตามมาคุม นะครับ ตามมาจากการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิด เหตุการณ์ต่างๆที่อาจารย์ได้ บอกไว้ นะครับว่าคุณจะต้องเตรียมรับมือ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึง 5 ธันวาคมเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนหรือทำสิ่งใดก็แล้วแต่ยังไม่ควรลงทุนจำไว้ นะครับทั้ง 12 ราศี แต่ถ้าคุณจะจับเสือมือเปล่าสามารถทำได้ นะครับติดต่อประสานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะในช่วงนี้ยังไม่ควรที่จะลงทุนเท่าใด นะครับเพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังไว้นิดนึงนะอันตรายเหมือนกันนะครับ ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีนะครับมักจะทำให้คุณเนี่ยอาจจะมีความลังเลใจค่อนข้างสูง นะครับ มีความลังเลใจ นะ คิดนู่นคิดนี่คิดนั่งนะครับแต่พวกนี้เนี่ยนะมีอุปนิสัย ที่เขาเรียกว่ารักพี่เสียดายน้อง นะครับ คือรักพี่เสียดายน้องประมาณนี้ นะในดวงชะตานะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยการโคจรของดวงดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์นี้อาจารย์ก็ได้บอกไปแล้ว นะครับให้คุณระมัดระวังนะทำอะไรโดยความไม่ประมาท นะครับ ที่สำคัญเลยนะอุบัติเหตุ อาจารย์เคยทายไว้แล้วนะครับในดวงชะตารายปีเนี่ย นะ ทั้ง12ราศี นะครับคุณไปดูได้เลย นะหรือคุณก็ไปดูในราศีธนูก็ได้ นะครับเสาพัก ว่าร้ายนักไม่ดีนะครับอยู่ในเรือนพระพฤหัสบดีเนี่ยอย่าง ให้คุณระวังนะครับก็คืออุบัติเหตุสำคัญ มากเลย นะดาวพระพฤหัสบดีพักนะครับศีลธรรมก็อาจจะด้อยลงไปบ้าง นะเพราะฉะนั้นคุณต้องยึดมั่นในศีลธรรม นะครับคุณงามความดีต่างๆมันเป็นสำคัญ นะ อย่าตกใจนะ <laughs> ให้คุณระมัดระวังไว้ นะครับที่อาจารย์บอกว่านะบรรลัยจะเกิดขึ้น นะครับคือมันอาจจะเป็นการธรรมะปาธรรมก็ได้ หรือถ้าเป็นเหตุการณ์ภัยธรรมชาติต่างๆเป็นการช่วยเหลือก็ได้ นะครับ นะจากอิทธิพลของดาวพระพฤหัสบดีและดาวเสาร์นะครับ ชาวลัคนาราศีเมษนะปัญหาอุปสรรคของคุณนะครับ คือในเรื่องการเงินเนี่ยคุณไม่ได้มีความลำบากอะไรมากมายหรอกนะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือดาวประจำตัวคุณเนี่ยอยู่ในภพภูมิที่ไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ อย่าไปอะไรมากมายนะครับปัญหาข้อพิพาทก็ต้องระมัดระวัง นะ ดวงชะตาบางคนนะครับคือถ้ามีปัญหาในเรื่องคดีความเนี่ยนะ คือ <laughs> คุณก็ต้อง
ระมัดระวังนะครับอย่าพยายามมีปัญหา นะก็มีเหมือนกันนะครับมีคนมา ดูดวงชะตาอาจารย์นะก็เป็น นักการเมืองใหญ่ นะอันนี้ก็ไม่ขอบอกชื่อ นะครับแต่ดาว คือโดยรวมเนี่ยดวงดีนะแต่ดาวประจำตัวเสียเนี่ยคือมันก็ 50-50 นะครับก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน นะรอดพ้นปลอดภัย นะครับก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกคนนะครับผ่านพ้นไปได้ นะจากปัญหาอุปสรรคต่างๆในเรื่องของวัคซีนนะครับรวมถึงดวงชะตาเมืองเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จ แต่มันมีแต่ นะครับมันอาจจะใช้ได้เฉพาะในบางส่วนเท่านั้นนะครับในทวีปหรือในประเทศนะถ้าวัคซีนเนี่ย ไป อยู่เอาไปใช้ที่ต่างประเทศนะครับซึ่งมันก็ต้อง อะไรหลายๆอย่างนะ ชีวิตความเป็นอยู่ภูมิภาคนะครับเชื้อชาตินะเผ่าพันธุ์อันนี้ก็ <laughs> แล้วแต่นะแต่วัคซีนของคนไทย ยังไงก็ดีนะครับโอเคก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกคนมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ